เห็นสมาชิกหลายท่านนะครับ รับซองอั่งเปาไม่ทันก็มาบ่นใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงนะผมเห็นละ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับ เพิ่มเติมสำหรับซองอั่งเปานะครับยังไงรบกวนพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยว่าแจกจริงนะถ้าเพื่อนคอมเมนต์นะครับผมก็จะแจกนะแต่ถ้าคอมเมนต์น้อยผมก็ไม่แจกนะในครั้งต่อไปนะครับผมยังไงนะครับเพื่อนสมาชิกที่ไม่ได้นะครับเรียกกันมาเลยมารวมตัวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกเป็นตัวรหัสสแกนสมาชิกที่ต้องการหารายได้เสริมสามารถคลิกคอมเมนต์ปักหมุดจัดอันดับแอปพลิเคชันน่าเล่นบนมือถืออันดับที่ 1 จนถึงอันดับที่ 5 พร้อมทั้งห้องแจก TrueMoney Wallet ฟรีและงานออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ต้องการหารายได้เสริมคลิกปักหมุด ให้เพื่อนสมาชิกหน้าจอแบบฟรีๆไปเลยง่ายๆนะครับ100 คน 100 รางวัลนะใครมาช้าอดนะครับใครมาเร็วคนนั้นได้นะครับเนื่องจากว่ามีเวลาจำกัดในการปล่อยโค้ดนะครับเพื่อนสมาชิกตัวสแกนตอนนี้ปล่อยแล้วนะครับพิมพ์แจกจริงไว้ด้วยใต้คลิปวิดีโอนะครับผมถ้าเกิดมันพิมพ์น้อยผมเห็นว่าเสียงกระแสตอบรับไม่ดีช่องนี้ผมจะเลิกแจกนะครับถ้าใครอยากให้ผมยังแจกแบบนี้นะครับก็พิมพ์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม รับได้เลยครับผมตอนนี้ผมเริ่มแจกแล้วนะครับอั่งเปาตัวนี้นะครับหมดเวลา 1 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเพื่อนสมาชิกที่สแกนรับช้าจะไม่ได้ซองอั่งเปานะรอบนี้ถือว่าเป็นรอบเก็บตกนะครับพิเศษจากเมื่อเช้านะมีเพื่อนสมาชิกโชคดีรับคนเดียวไปเลย 50 บาทนะครับสำหรับซองอั่งเปาแต่สำหรับหลายคนที่ยังไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกเพิ่มเติมสามารถหยิบมือถือสแกนได้เลยครับรับโค้ดอั่งเปาแจก TrueMoney Wallet แบบฟรีๆเข้ามาในกลุ่ม Telegram ใครยังไม่ติดตั้ง Telegram ดาวน์โหลดได้ App Store และ Play Store ติดตั้งเพื่อรับเงินสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ในทุกๆวิดีโอของช่อง KabTang กดเพิ่มเติมเลื่อนลงมาด้านล่างและกดเข้าลิงก์มาในกลุ่มเพื่อรับเงินกติกาง่ายๆพิมพ์แจกจริงใต้วิดีโอของช่อง KabTang กด Subscribe กระทืบไลค์แรงๆกดแชร์แบ่งปันรับเงิน True Wallet ทุกวันแจกฟรีที่นี่ที่เดียว